เต้ยพงศกรเผยอวยพรวันเกิดณิชา เล่าประสบการณ์กดบัตรGOT7สุดลุ้นพร้อมฝากผลงานเพลง Picture ถ้าถามถึงพระเอกสายบู๊คงต้องยกให้เต้ยพงศกรเป็นหนึ่งในนั้นที่ล่าสุดได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์อย่างพระร่วงมหาศึกสุโขทัย วันนี้ได้มีโอกาสเจอหนุ่ม เต้ย ในงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เจ้าตัว จึงให้สัมภาษณ์ว่าตนส่ง Happy Birthday ให้ณิชาไม่อยากไปพูดถึงวิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆเชื่อว่าณิชาเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็จิตใจแน่วแน่ตนคิดว่ามีคนรักณิชาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือเพื่อนๆรู้สึกว่ากำลังใจล้นหลามเชื่อคนเราเจอเรื่องแบบนี้ก็ต้องปรับตัวรับรู้สิ่งที่เข้ามา และผ่านมาแล้วกับการกดบัตรคอนเสิร์ตGOT7หนุ่ม เต้ยที่เป็นอากาเซ่ตัวยง จึงบอกว่าตนเข้าใจความรู้สึกอากาเซ่มากๆเลยตนตื่นไปวิ่งเสร็จบอกผู้จัดการเลยว่า ไม่ต้องรับงานรอ ตั้งแต่ 8 โมงกดบัตร 9 โมงต้องรอคิว 10 โมงถึงจะได้กดพอเข้าไปได้ดีใจมากจะกดได้แล้ว แต่พอเข้าไปที่นั่งมันลดลงเรื่อยๆ สรุปไม่ได้แล้วพอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรอช่วงบ่ายก็เลยพยายามกดตัดสินใจว่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่ไปถ้าได้ก็คงต้องไปแต่ก็ขอให้ได้ผมเชื่อว่าอากาเซ่ทุกคนก็อยากไปดูไปเจอกันก็ทักทายกันได้ตนใช้แต้มบุญน้องเพราะน้องกดได้ ผมปล่อยเพลง Picture ไป2 เดือนแล้วฝากฟังด้วยตั้งใจทำมากๆเนื้อกาเพลงคือ อยากจะเก็บความทรงจำไว้ในภาพมันเป็นภาพนิ่ง แต่มีแค่เราเท่านั้นที่เห็นว่ามันเป็นยังไงเป็นเพลงที่ช่วยกันแต่งกับรุ่นน้อง แต่เพิ่งมีโอกาสได้ปล่อย เต้ยพงศกรเผยอวยพรวันเกิดณิชา เล่าประสบการณ์กดบัตรGOT7สุดลุ้น พร้อมฝากผลงานเพลง PICTURE ถ้าถามถึงพระเอกสายบู๊คงต้องยกให้เต้ยพงศกรเป็นหนึ่งในนั้นที่ล่าสุดได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์อย่างพระร่วงมหาศึกสุโขทัย วันนี้ได้มีโอกาสเจอหนุ่ม เต้ย ในงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เจ้าตัว จึงให้สัมภาษณ์ว่าตนส่ง Happy Birthday ให้ณิชาไม่อยากไปพูดถึงวิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆเชื่อว่าณิชาเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็จิตใจแน่วแน่ตนคิดว่ามีคนรักณิชาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือเพื่อนๆรู้สึกว่ากำลังใจล้นหลามเชื่อคนเราเจอเรื่องแบบนี้ก็ต้องปรับตัวรับรู้สิ่งที่เข้ามา และผ่านมาแล้วกับการกดบัตรคอนเสิร์ตGOT7หนุ่ม เต้ยที่เป็นอากาเซ่ตัวยง จึงบอกว่าตนเข้าใจความรู้สึกอากาเซ่มากๆเลยตนตื่นไปวิ่งเสร็จบอกผู้จัดการเลยว่า ไม่ต้องรับงานรอ ตั้งแต่ 8 โมงกดบัตร 9 โมงต้องรอคิว 10 โมงถึงจะได้กดพอเข้าไปได้ดีใจมากจะกดได้แล้ว แต่พอเข้าไปที่นั่งมันลดลงเรื่อยๆ สรุปไม่ได้แล้วพอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรอช่วงบ่ายก็เลยพยายามกดตัดสินใจว่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่ไปถ้าได้ก็คงต้องไปแต่ก็ขอให้ได้ผมเชื่อว่าอากาเซ่ทุกคนก็อยากไปดูไปเจอกันก็ทักทายกันได้ตนใช้แต้มบุญน้องเพราะน้องกดได้ ผมปล่อยเพลง Picture ไป2 เดือนแล้วฝากฟังด้วยตั้งใจทำมากๆเนื้อกาเพลงคือ อยากจะเก็บความทรงจำไว้ในภาพมันเป็นภาพนิ่ง แต่มีแค่เราเท่านั้นที่เห็นว่ามันเป็นยังไงเป็นเพลงที่ช่วยกันแต่งกับรุ่นน้อง แต่เพิ่งมีโอกาสได้ปล่อย